ในวันนี้ทางบริษัท Aqua Nishihara Corporation จำกัด ได้เดินทางมายังวัดสันติการาม ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วัดแห่งนี้มีอีกชื่อที่เรียกกันว่า วัดพุพลับ ในอดีตถือเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าเขา ทุรกันดารมาก ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้มีจิตศรัทธา และคนในพื้นที่แห่งนี้ ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด จนเป็นวัดที่สวยงามในปัจจุบัน ทางบริษัท Aqua Nishihara Corporation จำกัด ได้สนับสนุนและรวบรวมปัจจัยในการทำบุญสร้างศาลาสวดใกล้กับจุดเมรุ เพื่อสะดวกในการประกอบพิธีทางศาสนา และได้จัดหาถังบรรจุน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค เพื่อแก้ไขการขาดแคลนน้ำของชุมชน
วัด สันติการามนะฮะ หรือว่าวัดสมัยชาวบ้านเขาจะเรียกว่าวัดพุพลับคำว่าพุพลับตรงนี้ หลังวัดเนี่ยมันจะมีน้ำพุที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วมันมีต้นพลับอยู่เขาก็เลยเรียกว่าพุพลับใครไปผ่านไปผ่านมาก็ถามว่าไปไหนก็จะไปพุพลับแล้วตรงนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นที่ของชาวบ้านมีหลวงพ่อลุงไม่รู้จักว่าชื่อจริงของหลวงพ่อนั้นชื่ออะไรเพราะว่าลุงยังเป็นเด็กอยู่แต่รู้ว่าชื่อหลวงพ่อเหาะชื่อชื่อชื่อเล่นๆนะชื่อชื่อว่าหลวงพ่อเหาะตรงที่ที่ที่ลุงนั่งอยู่นี่แหละเป็นกุฏิหลังแรกแล้วก็ หลังจากที่หลวงพ่อเหาะท่าน มรณภาพไปแล้วเนี่ยก็มีท่านพระครูรัตนโชติท่านก็มาเป็น เจ้าอาวาสแทนท่านก็รื้อกุฏิหลังนี้ออกแล้วก็มาสร้างกุฏิหลังตรงที่ไฟไหม้ นะจะเห็นเสาเสาที่ไฟไหม้ที่เอาผ้าเหลืองคลุมไว้นั่นนะ นะตรงนั้นจะเป็นกุฏิใหญ่มาสร้างไฟไหม้แล้วก็มา ได้สงครามวิสีมานะ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือสิบสี่นี้นะฮะจำไม่แน่นอนนะก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสันติการามนะตอนแรกชื่อพุพลับนะฮะ ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นวัดสันติการามเมื่อสมัยที่หลวงพระครูรัตนโชติซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะก็เปลี่ยนในเราปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือ สิบห้า นี่นะฮะ สองปีนี่นะอ๋อโรงเรียนวัดสันติการามนี่ตอนแรกเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าท่าน มาสร้างไว้ให้เมื่อสมัยก่อน พื้นที่ของตำบลทุ่งหลวงในบริเวณนี้นะฮะ จะเป็นพื้นที่สีแดงนะสมัยก่อนจะมี ผู้ก่อการร้ายเยอะนะฮะ และทุกวันนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่แต่ว่าเขากลับตัวกลับใจกลับมาเป็นผู้พัฒนาประเทศแล้วนะครับ ท่านในหลวงท่านท่านทรงทรงทราบท่านก็เลย ว่าเด็กๆแถวเนี้ยจะไม่ไม่ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือเท่าเทียมกับเด็กในเมืองท่านก็เลย บริจาคทุนทรัพย์ท่านมาสร้างเป็นโรงเรียนราษฎร์ ให้แก่วัด นะให้วัดเป็นคนจ้างครูจ้างอะไรอย่างเงี้ย นะโดยจำนวนเงิน ประมาณสองแสนบาทที่อยู่หลัง หลังวัดเนี้ย นะให้ กับทางวัด เป็นผู้ดูแลแล้วก็จ้างครูเอานะครับ เป็นโรงเรียนราษฎร์แล้วตอนหลังก็เลยมาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนอของรัฐ นะเป็น เป็นโรงเรียนมัธยมระดับตำบลขึ้นเมื่อก่อนนี้ วัดไม่มีเงินจะจ้างครูเด็กก็เลยต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนราษฎร์กันตอนหลังก็ชาวบ้านก็รวมตัวกัน นะรวมตัวกันเรียกร้องเอาเอาเด็กกลับมาเรียนที่นี่แล้วก็ เสนอไปยังกระทรวงศึกษาธิการให้สร้างโรงเรียนทดแทนหลังที่ในหลวงท่านสร้างไว้ให้เนี่ยเป็นปัจจุบันนะ
ความสำคัญการทอดกฐินปีนี้ก็เพื่อ สร้างศาลาเมรุคือศาลาตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ที่วัดนี้ยังไม่มีต้องการจะสร้างให้เสร็จเร็วๆ เพราะทุกวันนี้ลำบาก ถ้าหน้าฝนเนี่ยยิ่งลำบากใหญ่เพราะทุกวันนี้ใช้ตั้งศพอยู่ในศาลาการประเรียนคือศาลาทำบุญ เพราะเมนกับศาลามาอยู่ห่างกันมาก นี่ก็เริ่มสร้างไปได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ยังอยู่อีกเยอะ ก็การทอดกฐินครั้งนี้ก็เพื่อจะสมทบทุนสร้างให้เสร็จแล้ว ให้เร็ว เพื่อทุกวันนี้งานบำเพ็ญกุศลศพ มันลำบากญาติโยมต้องแบกต้องห้ามมันไกล จึงขาดงบประมาณอีกเยอะยังอีกเยอะเมื่อมีศาลาแล้วมันต้องมีโรงครัวมีโรงครัวแล้วมันก็ต้องมีห้องน้ำอีกก็ขอให้เจ้าภาพทอดกฐินปีสองห้าหกสี่ปีนี้ทั้งประธานผู้บริหารแล้วก็ พนักงานก็ขอให้ประสบแต่ผลสำเร็จ ในกิจการงานที่กระทำอยู่และขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคปราศจากภัยและปราศจากพยันตรายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีทุกคนทุกท่านเทอญ